ยีสต์มันเป็นสัตว์เซลล์เดียวที่กินน้ำตาลเป็นอาหาร น้ำตาลในที่นี้คือทั้งน้ำตาลในสูตร แล้วก็น้ำตาลจากการที่ยีสต์เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วก็กินเข้าไป แล้วก็จะถ่ายออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งขนมปังที่เรากินเนี่ยก็คือเรากินอึยีสต์เข้าไป ทีนี้มาดูสภาวะความเหมาะสมเกี่ยวกับอุณหภูมิของยีสต์กันนะครับ ยีสต์เนี่ยอุณหภูมิที่ยีสต์ชอบเนี่ยอยู่ที่ระหว่าง0ถึง10 0ถึง10เนี่ยที่ยีสต์ชอบเพราะว่ามันไม่ต้องทำงาน มันก็อยู่แบบชิลๆสบายๆนอนหลับอยู่อะไรเงี้ย อย่างอุณหภูมิ1ถึง4เนี่ยยีสต์จะหลับอยู่ แต่ก็พร้อมที่จะปลุกขึ้นมาทำงานได้ตลอดเวลา พอถึง 10 องศาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆตื่นแล้วตื่นแต่ยังไม่ active เท่าไหร่ ยังง่วงเหงาหานอนอยู่ ยังขี้เกียจอยู่เนาะแต่พออุณหภูมิสูงขึ้น6ถึง21ยีสต์เริ่มทำงานแล้วก็เป็นอุณหภูมิ 16ถึง21เนี่ยก็คือจะเป็นอุณหภูมิแบบอยู่ในห้องแอร์แบบเย็นๆจัดๆอะไรเงี้ยทีนี้ 21ถึง27 เป็นอุณหภูมิที่ยีสต์ทำงานดีที่สุดยีสต์ทำงานดีที่สุดเจริญเติบโตดีที่สุดนั่นหมายความว่าในอุณหภูมิที่ 21ถึง27เนี่ยถ้ายีสต์ทำงานดีที่สุดยีสต์ก็ต้องมีอาหารกินด้วยเพราะไม่งั้นยีสต์ก็จะตาย